โดนแล้วครับ <laughs> หมายสลายนะครับ อันนี้เคาะบนสลายนะครับ นะครับ อันนี้ไซส์สวยเลยครับ ไซส์สวย ติดนิดเดียว ติดนิดเดียวครับ นี่ ซิงกิ้งงานดิบๆนะครับ ตอนนี้นะครับ รอขึ้นสีนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยครับนี่ โอ้ 7-8 ขีดมั้งครับ ตัวนี้ นี่ครับ หมายนะครับ หน้าฝาย หมายลกๆหน่อย ครับ นี่ครับ ซิงกิ้งดับแนวนะครับ ฝากด้วยนะครับ นี่ครับ เต็ม เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป นิ่งนะครับนี่ครับ ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ นี่งานดิบๆยังไม่ใส่ตายังไม่ขึ้นสีนะครับ สวยๆครับโอเคครับ หมายนะครับ ถ้าสลายอย่างนี้นะครับเนี่ย สลายเนี่ยเคาะเคาะเคาะตั้งคันเคาะเคาะนะครับจะขึ้นผิวสลายนะครับโฉบโฉบโดนแน่นอนครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเอาปลาขึ้นกันนะครับ ถ่ายรูปนิ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ